ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel จ้า วันนี้นะคะ ฟ้าก็มีเครื่องสำอางในเซเว่นมารีวิวทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะคะ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้นะคะเป็น U Star Fresh Up Skin Brightening นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นแป้งของ U Star นั่นเองนะคะ ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะที่มีส่วนผสมของอะโวคาโดนะคะ ที่สุดยอดซุปเปอร์อาหารผิวเลยนะจ๊ะ เจ้าตัวนี้คือแบบเฮ้ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วเจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเราทาให้หน้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมหน้าก็จะปกปิดเรียบเนียนขาวกระจ่างใสไม่อุดตันผิวนะคะ ซึ่งมันเหมาะกับคนที่เป็นสิวนั่นเองเนาะอย่ารอช้าทุกคนฟ้าว่ามาเริ่มแกะกันดีกว่าจ้าแกะเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือ packaging เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยเนาะเปิดออกมาปุ๊บก็จะเจอกับกระจกนะคะก็มีแป้งนะคะ ชั้นต่อไปก็จะเป็นพับนั่นเองเนาะเนื้อแป้งของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะตึดึง สีฟ้าว่าก็น่าจะรอดเนาะตอนนี้นะคะ คิ้วตาปากพร้อมแล้วเนาะเหลือแค่ผิวหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้คือแบบต้องเคลมหน้าด่วนๆเลยเนาะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ หน้าเป็นประมาณนี้เลยนะคือแบบเฮ้ยผิวหน้าคือย่ำแย่มาก สิวก็เพิ่งจะมาขึ้นตรงนี้คือแบบโอ๊ยแดงไปไหนนะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาลองดูซิว่าแป้งเจ้าตัวนี้มันปกปิดจริงหรือเปล่าเนาะ
ขาวไหมขาวมาก ขาวมากเลยทุกคน
ทาแป้งเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าขอตัวไปแต่งหน้าอะไรให้เสร็จเรียบร้อยมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าแป้งเจ้าตัวนี้นะคะ มันดีอะไรยังไงเนาะโอเคทุกคนตอนนี้ฟ้าก็ไปปัดแก้มอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มีความรู้สึกว่าโอเคหน้าเป็นผู้เป็นคนมากยิ่งขึ้นนะคะ แป้งยูสตาร์เจ้าตัวนี้นะคะ ขอพูดเรื่อง packaging ก่อนละกันเนาะ packaging ของเขานะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ฟ้าคิดว่าเวลาจะจัดเก็บอะไรในเก๊ะหรืออะไรเงี้ยคือมันสะดวกกว่าแบบกลมๆเนาะเพราะว่ามันเข้าเหลี่ยมเข้ามุมได้ดีกว่านะคะ แล้วก็กระจกของเขาก็บานใหญ่สามารถแต่งได้ในชีวิตจริงนะคะ และส่วนพับของเขาก็ปกติธรรมดาทั่วไปเนาะส่วนเนื้อแป้งของเขานะคะ หลังจากที่ฟ้าทาเสร็จปุ๊บใช่ไหมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตกใจนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยคือแป้งนะมีความขาวกับหน้ามากๆเลยนะคะสองนะคะ แป้งเหมือนแบบมันไม่ค่อยเกาะกับผิวหน้าสักเท่าไหร่นะจ๊ะแต่ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งเลยนะ แป้งมีความเซ็ตตัว ซึ่งแบบเหมือนเกาะกับผิวหน้าเราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ 2 แป้งเขามีความสวยทาแล้วมีความ matte และเรียบเนียน บางเบาไม่รู้สึกเหมือนเราทาแป้งเลยนะจ๊ะทั้งที่แป้งเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นเองเนาะแต่เจ้าตัวนี้ระดับการปกปิดของเขาฟ้าให้ในระดับปานกลาง เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ปกปิดรอยคล้ำใต้ตาเราได้นะคะ แต่มันไม่สามารถปกปิดรอยสิวหรือสิวที่เห็นได้ชัด อย่างเช่น แก้มฟ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็สิวตรงนี้นะคะ คือมันไม่สามารถปกปิดได้ แต่มันทำให้จางลง อันนี้ขอพูดก่อนแล้วกันเนาะว่าสีแป้งของเขานะคะ คนที่มีผิวขาวผิวขาวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถใช้ได้อย่างแน่นอน แต่ใครที่ เป็นแบบผิวคล้ำผิวสองสีอันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้หน้าลอย ก็ถ้าใครสนใจอะไรอย่างนี้ก็ลองใช้ดูได้นะจ๊ะ และแป้งเจ้าตัวนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่ 8 กรัมนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ 159 บาทนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจแป้งเจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถลองใช้ได้นะคะ ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟานะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกับฟาด้วยนะคะเวลาฟาลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันเนาะก็ถ้าใครอยากให้ฟานั่งรีวิวอะไรอีกนะคะ ก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะฉีดยาแล้วไม่กัดนะจ๊ะทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ